ทดสอบ ทดสอบ one two three ทดสอบ ทดสอบ one two three ทดสอบ one two three ชัดเจนไหม เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูในกลุ่มกันด้วย โอเค เห็นชัดเจน สำหรับวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับเรื่องราวของกฎหมายปกครองนะครับ ปกครองนะครับทำไมต้องปกครอง วันนี้เราก็มาค้นหาคำตอบกันเพิ่มเติมหลังจากที่เราว่ากันไปใน EP ที่ 1 ที่ 2 นะครับ EP ก่อนเราก็ว่ากันด้วยเรื่องของความหมายนะครับ แล้วก็เรื่องของฝ่ายปกครองนะ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่เรื่องของการกระทำทางปกครองนะครับ การกระทำทางปกครองนะ เราจะเข้าเนื้อหากันอย่างง่ายๆเลยนะ โอเค การกระทำทางปกครอง เป็นเครื่องมือในทางกฎหมายที่ฝ่ายปกครองใช้ดำเนินกิจกรรมทางปกครอง เพื่อให้การจัดทำบริการสาธารณะที่มีความหลากหลายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ความหมายของการกระทำทางปกครองนะครับ การกระทำทางปกครองหรือ administrative acts นะครับ administrative นะ เป็นการกระทำทางบริหารประเภทหนึ่ง ที่ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือพระราชบัญญัติ ในการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อสนองความต้องการของส่วนรวม อันมีลักษณะเป็นงานประจำ โดยตกอยู่ภายใต้การควบคุมตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย เช่นการตรวจตรา การตราพระราชกฤษฎีกา หรือกฎกระทรวง การออกคำสั่งลงโทษทางวินัยข้าราชการ การรื้อถอนอาคารโดยเจ้าพนักงานควบคุมอาคาร การจัดทำ การทำสัญญาจ้างเอกชนก่อสร้างถนนสาธารณะเป็นต้น ความแตกต่างระหว่างการกระทำทางปกครองกับการกระทำทางรัฐบาล การกระทำทางรัฐบาลหรือ Act of State เป็นการกระทำทางบริหารประเภทหนึ่ง เช่นเดียวกับการกระทำทางปกครองที่ใช้อำนาจทางการเมืองตามกฎหมายระดับรัฐธรรมนูญ อันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่น การเสนอร่างพระราชบัญญัติต่อสภาผู้แทนราษฎร การตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา และพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภา การปลดรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง การประกาศสงคราม การทำสนธิสัญญากับต่างประเทศ หรือกับองค์การระหว่างประเทศ การติดต่อสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเป็นต้น โดยทั่วไปแล้วการกระทำทางรัฐบาลไม่อยู่ภายใต้การควบคุมตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย โดยองค์กรตุลาการ แต่หากระบบกฎหมายใดต้องการให้มีการควบคุมตรวจสอบการกระทำดังกล่าวในทางกฎหมาย ก็จะบัญญัติไว้อย่างชัดเจนเป็นเรื่องๆในรัฐธรรมนูญ และมอบหมายให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาด ภายใต้เงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนด กรณีใดที่ไม่ได้บัญญัติไว้ย่อมไม่สามารถฟ้องการกระทำทางรัฐบาลต่อศาลได้ แต่ต้องควบคุมตรวจสอบกันในทางการเมืองเท่านั้น ซึ่งอาจกระทำโดยรัฐสภา สื่อมวลชนหรือประชาชน ในกรณีที่ฝ่ายบริหารบางองค์กรเช่นคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี เป็นองค์กรที่ได้รับอำนาจทั้งจากกฎหมายระดับรัฐธรรมนูญและกฎหมายระดับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติ ซึ่งอาจใช้อำนาจกระทำการได้ทั้งที่เป็นการกระทำทางรัฐบาลและการกระทำทางปกครอง ทั้งนี้การพิจารณาว่าการกระทำขององค์กรเหล่านั้นเป็นการกระทำทางรัฐบาลหรือการกระทำทางปกครอง ต้องใช้หลักเกณฑ์เรื่องแหล่งที่มาของอำนาจกระทำการ มาพิจารณาดังได้กล่าวมาแล้ว หากองค์กรฝ่ายบริหารกระทำการโดยใช้อำนาจทางการเมืองตามกฎหมายระดับรัฐธรรมนูญ การกระทำนั้นย่อมเป็นการกระทำทางรัฐบาล แต่หากองค์กรฝ่ายบริหารกระทำการโดยใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติ การกระทำนั้นย่อมเป็นการกระทำทางปกครอง จะเห็นได้ว่าการกระทำทางปกครองกับการกระทำทางรัฐบาลนั้นมีความแตกต่างกันในสาระสำคัญหลายประการด้วยกัน 1. ลักษณะของการกระทำ การกระทำทางรัฐบาลเป็นการกระทำทางการเมืองหรือทางนโยบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับรัฐสภา และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในขณะที่การกระทำทางปกครองเป็นการกระทำในลักษณะที่เป็นงานประจำเกี่ยวกับการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อสนองความต้องการของส่วนรวม 2. แหล่งที่มาของอำนาจกระทำการ การกระทำทางรัฐบาลเป็นการกระทำโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ในขณะที่การกระทำทางปกครองเป็นการกระทำโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติ 3. ขอบเขตการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมาย การกระทำทางรัฐบาลเป็นการกระทำของรัฐที่โดยทั่วไปแล้วไม่อยู่ภายใต้การควบคุมตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายโดยองค์กรตุลาการ เว้นแต่จะบัญญัติไว้อย่างชัดเจนเป็นเรื่องๆในรัฐธรรมนูญ และให้เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ในขณะที่การกระทำทางฝ่ายปกครองเป็นการกระทำของรัฐที่อยู่ภายใต้การควบคุมตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย โดยองค์กรตุลาการ ซึ่งระบบกฎหมายไทยกำหนดให้ศาลปกครองเป็นองค์กรหลักที่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง ต่อไปเป็นประเภทของการกระทำทางปกครอง การกระทำทางปกครองเป็นการกระทำของฝ่ายปกครองในบริบทของกฎหมายมหาชน ที่มีความหลากหลายทำนองเดียวกับความหลากหลายของภารกิจในทางปกครอง โดยทั่วไปการกระทำทางปกครองอาจจำแนกออกได้เป็นสองประเภทก็คือ 1. การกระทำในทางข้อเท็จจริง และ 2. การกระทำที่มุ่งต่อผลในทางกฎหมาย การกระทำในทางข้อเท็จจริง การกระทำในทางข้อเท็จจริงเป็นการกระทำทางปกครองที่ฝ่ายปกครองไม่ได้มีการแสดงเจตนาเพื่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ตามกฎหมาย กล่าวคือเป็นการกระทำที่ฝ่ายปกครองไม่ต้องการให้เกิดความเคลื่อนไหวในสิทธิตามกฎหมาย แต่มีลักษณะเป็นการปฏิบัติการเพื่อให้ภารกิจทางปกครองบรรลุผลได้ในทางข้อเท็จจริง ซึ่งมีกรณีเดียวก็คือปฏิบัติการทางปกครอง ดังนั้นการทำที่เป็น ปฏิบัติการทางปกครองจึงไม่มีปัญหาเรื่องความสมบูรณ์ของการกระทำ เพียงแต่หากการกระทำนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นการละเมิดย่อมก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ทางกฎหมาย ที่ผู้เสียหายจะเรียกร้องให้ฝ่ายปกครองชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ ตัวอย่างการกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นการปฏิบัติการทางปกครองเช่นการออกประกาศเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากสารเมลามีน การยกรถยนต์ที่จอดอยู่ในที่ห้ามจอดไปไว้ในที่สถานีตำรวจ การรื้อถอนอาคารที่ปลูกสร้างโดยผิดกฎหมาย การขับไล่บุคคลที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายให้ออกไปจากเขตป่าสงวน การสลายการชุมนุม การวางระบบการขนส่งปิโตรเลียมทางท่อในที่ดินของเอกชน ในที่นี้ได้มีกำกับไว้ที่คำสั่งที่ 123 ปี 45 นะครับ ต่อไปเป็นการกระทำที่มุ่งต่อผลทางกฎหมาย การกระทำที่มุ่งต่อผลทางกฎหมายแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือ การกระทำฝ่ายเดียวซึ่งได้แก่ กฎและคำสั่งทางปกครอง และ 2. การกระทำสองฝ่ายซึ่งได้แก่สัญญาทางปกครอง กฎคืออะไร กฎหมายถึงกฎหมายลำดับรองที่ฝ่ายปกครองตราขึ้นโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดฉบับใดฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทเพื่อกำหนดรายละเอียดให้เป็นไปตามกฎหมายแม่บท โดยมีผลบังคับเป็นการทั่วไปโดยไม่มุ่งหมายให้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเรียกชื่อว่าอย่างไรก็ตาม อาจจะเรียกว่าพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ หรือข้อบังคับก็ได้ ดังนั้นกฎจึงมีลักษณะสำคัญ2ประการได้แก่ 1. บุคคลที่ถูกบังคับให้กระทำการ ถูกห้ามมิให้กระทำการ หรือได้รับอนุญาตให้กระทำการ ต้องเป็นบุคคลที่ถูกนิยามไว้เป็นประเภท เช่น ผู้ใด ข้าราชการ คนต่างด้าว เป็นต้น ดังนั้นเราจึงไม่อาจทราบจำนวนที่แน่นอนของบุคคลที่อยู่ภายใต้บังคับของกฎ 2. บุคคลที่ถูกนิยามไว้เป็นประเภทจะถูกบังคับให้กระทำการ ถูกห้ามมิให้กระทำการ หรือได้รับอนุญาตให้กระทำการต้องเป็นกรณีที่ถูกกำหนดไว้เป็นนามธรรม กล่าวคือ ทุกครั้งที่มีกรณีดังที่กำหนดไว้เกิดขึ้น บุคคลประเภทนั้นมีหน้าที่ต้องกระทำการ งดเว้นกระทำการ หรือมีสิทธิกระทำการซ้ำๆต่อไปเรื่อยๆ ตัวอย่างของการกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นกฎเช่น มติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบให้อนุมัติงบประมาณรายจ่าย ที่มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พระราชกฤษฎีกากำหนดบริเวณที่ดินให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า พระราชกฤษฎีกากำหนดพื้นที่ป่าชายเลนให้เป็นป่าสงวน หนังสือเวียนกระทรวงมหาดไทยเรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้มีคำพิพากษาฎีกาที่ออ่าง 61/2549 กำกับไว้นะครับ กฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน 7 คน ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร ประกาศคณะกรรมการการแพทย์เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราสำหรับประโยชน์ตอบแทนในกรณีประสบอันตราย หรือเจ็บป่วยอันไม่ใช่เรื่องเนื่องจากการทำงาน เป็นต้นนะครับ นี่คือลักษณะของตัวอย่างของการกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นกฎนะครับ ไม่ใช่เป็นกรดเป็นเบสนะครับ เป็นกฎ กอไก่ดอชดานะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับคำสั่งทางปกครองหมายถึง การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างฝ่ายปกครองกับผู้รับคำสั่งในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว ในลักษณะที่มีผลบังคับเฉพาะกรณี โดยมุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง ซึ่งอาจเป็นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรอง หรือการรับจดทะเบียนก็ได้ ตัวอย่างการกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครอง เช่น คำสั่งปลดออกจากราชการ คำสั่งสภาการพยาบาลที่ไม่รับรองปริญญาบัตรที่ใช้สมัครขึ้นทะเบียนออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ คำสั่งรับจดทะเบียนแก้ไขเปลี่ยนแปลงกรรมการและกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัท คำสั่งให้รื้อถอนอาคาร คำสั่งไม่อนุญาตให้เข้าทำเหมืองแร่ ประกาศผลการสอบคัดเลือกลูกจ้างชั่วคราว การออกใบอนุญาตให้ดูดทรายเป็นต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ คำสั่ง การกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ ต่อไปสัญญาทางปกครอง สัญญาทางปกครองนั้นหมายถึงสัญญาที่คู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง หรือเป็นบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ และมีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค สัญญาที่แสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ สัญญาที่หน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ ตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเข้าดำเนินการ หรือเข้าร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะโดยตรง หรือสัญญาที่มีข้อกำหนดในสัญญาซึ่งมีลักษณะพิเศษที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ เพื่อให้บริการสาธารณะบรรลุผล ตัวอย่างของการกระทำทางปกครองที่มีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองได้แก่ สัญญาสัมปทาน เช่น สัญญาเข้าร่วมงานและดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ UHF ระหว่างสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกับบริษัท ITV ตามคำสั่งที่ 930 ปี 47 นะครับ สัญญาอนุญาตให้เอกชนใช้คลื่นความถี่ตามคำสั่งที่ 49 ปี 2549 สัญญาตั้งเครือข่ายสื่อสารผ่านดาวเทียม สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะอย่างเช่น สัญญาจ้างก่อสร้างอาคารของหน่วยงานทางปกครอง สัญญากู้ยืมเงินโครงการจัดหาปุ๋ยเคมีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร สัญญาจ้างบุคลากรในหน่วยงานทางปกครอง สัญญาลาศึกษาต่อของข้าราชการ สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคอย่างเช่น สัญญาจ้างก่อสร้างปรับปรุงกิจการประปา สัญญารับเหมาก่อสร้างปรับปรุงผิวจราจร สัญญาที่ให้แสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่น สัญญาอนุญาตให้เอกชนขุดดินลูกรัง สัญญาสัมปทานให้เข้าทำไม้ป่าชายเลนเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากสัญญานั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะ สัญญาจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค สัญญาที่ให้แสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ หรือสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐ ตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเข้าดำเนินการ หรือเข้าร่วมดำเนินการบริการสาธารณะโดยตรง หรือสัญญาที่มีข้อกำหนดในสัญญาซึ่งมีลักษณะพิเศษแสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ สัญญานั้นย่อมไม่ใช่สัญญาทางปกครอง แต่เป็นสัญญาตามกฎหมายเอกชนที่เรียกว่าสัญญาทางแพ่ง เช่น สัญญาขอใช้น้ำประปาหรือไฟฟ้า สัญญาจ้างเอกชนทำความสะอาดอาคารหน่วยงานของรัฐ สัญญากู้ยืมเงินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สัญญาเช่าพื้นที่ขายอาหารในมหาวิทยาลัยของรัฐเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาของ การกระทำทางปกครองนะครับ ที่ได้หยิบยกมาให้ ท่านได้ฟังในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ได้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการอ่าน ในลำดับต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ